ชาวกรกฎต้องฟังเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ เป็นคลิปรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2568 เดี๋ยวเรามาเช็คดวงของคุณกันนะคะ กับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต โอเค เริ่มต้นนะคะที่ไพ่ความเป็นตัวตนของคุณค่ะ ก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็สามารถส่ง Super Thanks Super Gift ให้กำลังใจกับช่องของณัฏฐ์ได้นะคะ ก็คือให้กำลังใจหมอดูตัวน้อยๆตัวเท่านี้นะคะ ตัวเท่านี้เอง <laughs> นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะคะสำหรับ ลัคนาราศีกรกฎค่ะ ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือน สิงหาสักเล็กน้อย ต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ 3ใบแรกเนี่ยเปิดขึ้นมานะคะ ดูเหมือนว่า ชาวกรกฎด้วยความที่ตัวคุณน่ะเป็นธาตุน้ำนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเซนซิทีฟและอารมณ์ความรู้สึกของคุณ หลายๆอย่างอ่ะที่จำเป็นจะต้องทำอย่ารอให้มันถึงเส้นตายแล้วค่อยทำถ้าอะไรที่มันสามารถจัดการได้ไปเลยอ่ะให้ทำไปก่อน สมมุติว่างานเรารู้ว่างานตัวเนี้ยส่งสิ้นเดือนสิงหาอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่25 26เราค่อยทำถ้าปัจจุบันเนี้ยมันว่างอ่ะแล้วเราสามารถทำมันให้เสร็จได้อะค่ะก็ให้รีบทำมัน ก็ให้รีบทำไป เพราะว่าส่วนใหญ่อะพลังงานของคุณเนี่ยมันเหมือนมันจะเป็นพลังงานของการระเบิดพลัง <laughs> ของการระเบิดพลังช่วงวินาทีสุดท้ายหรือว่าช่วงเฮือกสุดท้ายของเรื่องนั้นของการขีดเส้นตายอันนั้นนะคะซึ่งณัฏฐ์มองว่ามันดูจะเป็นอะไรที่ฉุกละหุกเกินไปนะคะสำหรับชาวกรกฎนะ1ระวังเรื่องอารมณ์2ให้ระมัดระวังในเรื่องของงานที่มันสะสางแล้วมันเคลียร์ไม่ทันมันทำไม่ทันนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะเปิดไพ่ความเป็นตัวตนเพิ่มอีก3ใบ คุณกำลังรอคอย อาจจะช่วงเดือนสิงหาคุณอาจจะคิดถึงใครบางคนก็ได้นะคะแล้วก็กำลังรอคอย ความหวังกำลังมีความหวังกับเรื่องบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าหวังว่าเฮ้ยฉันทำตรงเนี้ยฉันต้องได้ผลที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นฟีลนั้นเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะเดิมพันกับสิ่งเนี้ยเอาไว้ เยอะแล้วก็เหมือนเอาทุกอย่างอ่ะคือทุ่มทุกอย่างไปเพื่องานเนี้ยทั้งหมดอ่ะ ดังนั้นคุณคาดหวังการได้ผลลัพธ์ที่ดีขอเปิดไพ่เพิ่มอีกนิดนึงนะชาวกรกฎนะคะ อาจจะโดนจับผิดโดนเล่นงานนะคะแล้วก็โดนตรวจสอบได้ดังนั้นชาวกรกฎให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่ง เนี่ยคือเอาจริงนะชาวกรกฎตอนเนี้ยที่ณัฏฐ์ทำคลิปและณัฏฐ์ลงคลิปไปอ่ะมันยังไม่ถึงเดือนสิงหาดี อะไรที่มันสามารถสะสางได้ทำให้หมดทำให้เสร็จเพราะว่าพอถึงเวลานั้นเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะมีเหตุฉุกละหุกหรือ เรื่องที่จะต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเข้ามาก็ได้ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะคะในชีวิตแล้วก็คือจริงๆอ่ะถ้ากับไพ่ใบนี้เองอ่ะมันมีโอกาสที่จะโดนจับผิดนะคะโดนจ้องมองโดนตรวจสอบและในขณะเดียวกันถ้าในมุมของความรักอ่ะก็มองว่ามันมีคนที่เขาสนใจคุณอยู่นะคะเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือว่ามีสถานะที่ต่างกับคุณพอสมควร มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความรับผิดชอบมากกว่าอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ในเรื่องของความรักสังเกตว่าไพ่แถวที่1นะคะ การเป็นคู่กันเรื่องราวเซอร์ไพรส์และคนที่กำลังจะเข้ามาหาเราเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกในด้านของความรักแบบจริงๆจังๆนะแต่ไพ่ความเป็นตัวตนของคุณน่ะเป็นแบบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยก็แค่ในเรื่องของการสะสางการเคลียร์งาน ให้ได้ทันตามกำหนดนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันค่ะ การเงินเดือนสิงหาจะเป็นยังไงการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ การเงินเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะที่รอคุณอยู่นะคะ แต่ถามว่ามันน่ากังวลใจไหมมันไม่ได้น่ากังวลใจมากนะคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องจ่ายในเรื่องของอะไรบ้าง แล้วก็การเงินดูเหมือนว่าจะมีช่องทางทางการเงินอันใหม่หรือว่ามีแหล่งรายได้เพิ่มเติมหรือ สิ่งที่คุณหาเงินน่ะมันได้เงินมากคือมันได้เงินมากขึ้นนะคะการงานไหนดูซิการทำงาน คุณทำงานหลากหลายมากยิ่งขึ้นได้รับโอกาสให้ทำและรับผิดชอบในหลายๆอย่างมากยิ่งขึ้นนะคะคุณทั้งหมดทั้งมวลค่อนข้างที่จะเต็มใจคุณมีความสุขแฮปปี้กับการที่ได้ลองทำนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณจะได้ค้นพบความเป็นตัวเองความชอบส่วนตัวของตัวเองอะค่ะ อยู่และแน่นอนในเรื่องของเวลาเข้ามาอีกแล้ว นะคะไพ่ใบนี้ในเรื่องของเวลาการกระชั้นชิดในเรื่องของงานการ deadline อะไรต่างๆต้องแบบอันเนี้ยใช้เป็น keyword ได้เลยว่า deadline ต้องทำให้ ทำให้ทันตามกำหนดคุณมีโอกาสเข้ามานะคะหลากหลายมากมายมันอาจจะเป็นเหตุนี้เองที่ทำให้ตัวคุณน่ะอาจจะบริหารจัดการในเรื่องของเวลาได้ไม่ดีเท่าที่ควรพอเรารู้แบบนี้ปุ๊บอันนี้คือการดูดวงเรารู้แบบนี้ปุ๊บเราจดเราทำ to do list ได้ไหมทำ plan ได้ไหมว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลังอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะป้องกันปัญหาที่มันกำลังที่ดูเหมือนว่ามีความเป็นไปได้ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะเท่านั้นเองแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณนะผ่านมันไปได้นะขอดูในเรื่องของการเงินค่ะโอ้ ดีเลยนะคุณจะขึ้นเป็นตัวแบบเป็นตัวท็อปอะเขาเรียกเป็นกูรูในด้านนั้นๆนะคะในสิ่งที่ทำแล้วคุณก็จะได้โอกาสอะคือมันเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆได้ทำอะไรในหลายๆอย่างมากกว่าคนอื่นๆนะคะแล้วก็จะ ได้รับโอกาสได้รับการส่งเสริมสนับสนุน support ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องทำตรงเนี้ยให้มันดีก่อนนะถ้าเกิดว่าคุณสามารถจัดการมันได้ดีอะค่ะไอ้ตรงเนี้ยมันถึงจะตามมาทีหลังก็คือได้รับการแบบเชื่อถืออะน่านับถือว่าเฮ้ยเรารับงานเขามาแล้วอะเราสามารถทำงานให้เขาได้นะเราทำได้ตามสิ่งที่เรารับปากไปนะอะไรแบบเนี้ยนะคะจริงๆอะมันสามารถไป adapt ได้ทุกวงการทุกสิ่งที่คุณทำนะคะสมมุติว่าคุณเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง ลูกค้าแบบดันมาสั่งอาหารคุณก่อนล่วงหน้าอะไรเงี้ย แล้วคุณสามารถทำได้เสร็จตามกำหนดและรสชาติอาหารดีคุณภาพดีทุกอย่างมันไม่มีที่ติอะนะคะเขาก็ต้องเชื่อถือในตัวคุณอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ต่อไปถ้าเกิดว่ามีอะไรมีออเดอร์อีกอะไรอีกเขาก็จะนึกถึงเราแบบนั้นนะคะในเรื่องของงานค่อนข้างที่จะดีนะ แอบรู้สึกถึงความที่แบบว่าคุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้นะคะในสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะน่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับชาวกรกฎนะคะแต่แค่ต้องนั่นแหละเรื่องเวลาจัดการบริหารให้มันดีๆนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกัน เอาไพ่ไว้ตรงนี้ก่อน นะคะ โอเค คนโสดค่ะ กรกฎคนโสดเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงบ้าง คนโสดคุณกำลังรอคอย คนคนนั้นน่ะก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากเรานะคะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนแล้วหรือนะอาจจะเป็นคนที่มีความคิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะ ลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่งมีความคิดในเรื่องของความรักที่จริงจังแล้ว ถามว่ามีโอกาสที่จะมีคนคนนั้นนะเข้ามาไหมมองว่ามีอยู่นะคะแล้วก็ในช่วงของเดือนสิงหาเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสมีคนคุยเข้ามาหาคุณนะคะมากกว่า1คนเพียงแต่ว่าดูเหมือนว่าไอ้คนเหล่านั้นที่เข้ามาค่ะยังไม่ได้ถูกใจคุณเท่าไหร่หรืออาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเลือกในการตัดสินใจมากขึ้น แสดงว่าช่วงเวลาสิงหามันเป็นช่วงเวลาของการ คัดสรร คัดสรรคนที่ถูกต้องที่สุดคนที่ใช่ที่สุดนะคะ ก็ถือว่าดีนะสรุปนะก็คือชาวกรกฎช่วงของเดือนสิงหาคนโสดเนี่ย ค่อนข้างที่จะขี้เหงาแล้วก็อยากที่จะมีแฟนนั่นแหละ แล้วถามว่าจะมีไหมจะมีคนคุยเข้ามาหรือเปล่ามีคนคุยเข้ามาหนึ่งในนั้นน่ะอาจจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ ขึ้นไปเป็นคนที่คุยกันแบบจริงจังได้ แบบที่ว่าเป็นแฟนกันและสามารถพัฒนาไปถึงขั้นกับการ ตกลงปรงใจ ลงหลักปักฐานกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในช่วงของบรรยากาศเดือนสิงหามันก็คือช่วงเวลาของการเลือกสรรของการเลือกเฟ้นหาคนที่เหมาะสมที่สุด นะคะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคนคุยคนโสดกับคนคุยคนที่จะดูพร้อมกันดูด้วยกันนะคะโอ้คนคุยรักกันดีนะดูมีความรักที่ดีต่อกันเพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าสถานที่อยู่ไกลกัน นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังการมีปากเสียงกลับมาที่ไพ่ความเป็นตัวตนนะคะสภาวะอารมณ์ความเซนซิทีฟของคุณอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่นะคิดว่าอิทธิพลส่วนใหญ่ก็อาจจะมาจากความรักนั่นแหละนะคะ สรุปนะสำหรับคนคุยนะคะ มองว่ารู้สึกดีด้วยกันทั้งคู่แต่อุปสรรคของคุณก็คือการที่ไม่ค่อยได้สื่อสารการที่ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้มีแบบไม่ได้ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะตัวอย่างเช่น พอพูดถึงอะไรบางอย่างอย่าไปคิดเยอะนะ <laughs> อาจจะหมายถึงแค่การไปทานข้าวการดูหนังหรือว่าการไปเที่ยวการไปแบบทำกิจกรรมอ่ะคือเราจะได้รู้ไงว่าเนื้อแท้เขาเป็นยังไงที่แบบไม่ได้คุยกันแค่ในโทรศัพท์อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันยังขาดตรงนั้นอยู่นะคะก็อาจจะต้องรอโอกาสรอเวลาดังนั้นสถานะคนคุยก็ยังคงเป็นคนคุยต่อไปในช่วงของเดือนสิงหาค่ะทีนี้เรามาดูคนที่เป็นแฟนกันค่ะเป็นแฟนเป็นสามีหรือว่าภรรยา สำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะก็อาจจะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่มีความต่างกันพอสมควรนะคะเพียงแต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆแล้วว่า สามารถคุยกันได้ปรึกษาหารือเรื่องที่มันจริงจังกันได้แต่ในเวลาปกติเวลาจะคุยอะไรหน่อยนึงอ่ะมักจะอยู่กันคนละฝั่งหมายความว่าเราเนี่ยอยู่ทีมนึงสมมติเราเชียร์ฟุตบอลเราเชียร์ทีมนึงอีกคนนึงเขาเชียร์ทีมนึงดังนั้นอ่ะมันคุยกันไม่ได้อยู่แล้วมันต้องแบบมีปากเสียงกันแต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยหรือว่าเรื่องที่จะต้องตัดสินใจร่วมกันอ่ะ มันเข้ากันได้นะเป็น feel นี้นะคะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมก็โดยรวมนะนัทก็รู้สึกว่ารักกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยสวีทหวานกันสักเท่าไหร่อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งขี้หน้ากันนิดๆหน่อยๆนะคะเป็นเรื่องปกติธรรมดาโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ ให้กำลังใจกับช่องหมอดูตัวน้อยของนัทนะคะ ก็สามารถ ที่จะส่งของขวัญมาให้ได้หรือแค่คอมเมนต์น่ะแค่นั้นน่ะนัทก็แบบ happy มีความสุขแล้วนัทอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนัทไลฟ์สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงเวลาประมาณแบบ2ทุ่มทุ่มกว่าๆเกือบ2ทุ่มอะไรเงี้ยมาเจอกันได้ในช่อง YouTube นะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ